มาดูต่อนะฮะที่ Microsoft นะล่าสุด Microsoft มีการประเมินการจาก นิตยสาร Bloomberg แล้วก็หลายๆที่นะฮะว่า เอ่อ Microsoft เนี่ยเตรียมจะเป็นพญามังกรเลยนะกำลังจะแบบสยายปีกเต็มที่นะครับสำหรับมุมของ เอ ไอ นะตอนนี้สถานการณ์ของ Microsoft ดูดีซะเหลือเกินนะ dominant นะใช้ว่า dominant นะถ้าใครลงไปดู ตัวของเขาเรียกว่าอะไร ตัวของ ChatGPT เนี่ยมันเป็นกระแสจนกระทั่งมันมันได้ไปเต็มๆเลยนะมันคือเป็นคนแรกที่มันเอาเรื่องนี้มาตีอ่ะทั้งทั้งที่จริงๆแล้วเนี่ยนะ เอ ไอ เนี่ย Google ทำมาก่อนแล้ว เอ ไอ บางตัวเนี่ย Google ไม่ใช่บางตัวหลายๆตัว Google ทำดีกว่านะถ้าคุณไปใช้ Bard คุณจะรู้ว่า Bard หลายๆตัวดีกว่านะ เอ ไอ ของ Microsoft มันก็ดีแค่ตัว Open Open เอ ไอ นะ ChatGPT ซึ่งมันเอาไว้แชทเอาไว้ตอบคำถามแต่ว่าไอ้ตัว เอ ไอ หลายๆตัวที่ทำงานอยู่เบื้องหลังเนี่ยไอ้พวกต่อ Interface เอ พี ไอ แล้วเนี่ย เอ ดับเบิลยู เอส ก็ดีนะ แล้วก็ดีกว่า Azure อีกแล้วก็ไอ้นั่นก็ดีนะของฝั่ง ฝั่ง Bard เนี่ยก็ดีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมองว่า ได้ซีนไปเต็มๆเลยทั้งๆที่ตัวเอง Product ก็ ดีดีแค่มุมเดียวนะครับคือ ChatGPT เป็นแค่ส่วนหนึ่งของ เอ ไอ เท่านั้นนะเป็น Chatbot แต่ว่า เอ ไอ ทั้งภาพเนี่ย Microsoft ยังไม่ได้ดีนะ แต่ว่าพอได้ภาพแบบนี้ไปเนี่ยคนไม่เข้าใจหรอกคนทั่วไปก็รู้แต่ว่า เอ ไอ ChatGPT แค่เนี้ย มันก็เลยได้กระแสไปพอได้กระแสไปเนี่ยเมื่อเอาไป integrate กับ Product ของ Microsoft นะครับในนี้มีการประเมินเนี่ยนะว่าไป integrate กับอะไรบ้างอะกับ ไอ้กับ Office กับ Azure กับหลายๆเรื่องนะครับ Underlying Software เนี่ยจะทำให้ความสามารถในการหาเงินของ Microsoft พุ่งสูงขึ้นนะฮะถึง เก้าสิบเก้า billion hit นะฮะจะจะฮิตเลยนะจะถึง เก้าสิบเก้า billion นะเกือบ หนึ่งร้อย billion เลยนะโอ้โหโหดมาก จะถึง เก้าสิบเก้า billion ในปี สองพันยี่สิบเจ็ด นะครับอันนี้คือสิ่งที่ Research บอกไว้นะฮะวันจูนก็น่าสนใจแล้วกันเราหยิบมาฝากทุกคนว่า Microsoft นี่ก็ว่าไปดูมีอนาคตสดใสในมุมนี้เหมือนกันนะ ส่วนใครอยากจะไปกาวหุ้นดีไหมก็ไปคิดเอง <laughs> ตอบยากนะฮะอ่ะประมาณนี้สำหรับ Microsoft นะครับ